ขอบคุณครับ
อ่า
สำหรับโครงงานนี้นะครับก็คือโครงงานเยาวชนไทยยุคใหม่รู้ทันภัยสังคมนะครับแถวเชียงใหม่นะอยู่แถวเชียงใหม่อำเภอพร้าวนะครับโครงงานนี้นะครับเราก็ตอนแรกคือเราริเริ่มมาจากรุ่นพี่นะครับที่ได้เริ่มจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาคือรุ่นของพวกผมเนี่ยเป็นรุ่นที่สานต่อมาจากรุ่นพี่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ
ครับผม โอ้โหรุ่น รุ่นสู่รุ่นเลย
ใช่
โอ้โห
ใช่ตอนนั้นนะครับรุ่นพี่เขาก็ได้สำรวจนะครับว่าภายในโรงเรียนเราเนี่ยเราเรามีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับภายในโรงเรียนนั้น
ครับผม
ซึ่งรุ่นพี่เขาเนี่ยก็ได้สำรวจมาพบว่าแถวบริเวณชุมชนของเขานะครับได้มีปัญหาทางด้านชู้สาว
ครับ
ใช่การมีรักในวัยเรียนนะครับซึ่งปัญหาด้านนี้ครับก็เกิดขึ้นเยอะเลยครับซึ่งเราก็ได้รุ่นพี่เขาก็ได้เลือกปัญหาหัวข้อนี้ครับขึ้นมาในการจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาครับ
ครับผม
แล้วสองโครงงานนี้ล่ะคะ มีความเป็นมายังไงคะถึงได้มาทำโครงงานค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับแรงบันดาลใจโครงความเป็นมาของโครงงานหนู หนูคิดว่าเอ่อหนูเนี่ยเคยทำมาหลาย ๆ โครงงานแล้ว แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าทั่ว ๆ ไปอะค่ะ แต่โครงงานเอ่อในโครงการคุณเอ่อทำความดีถวายในหลวงนี้นะคะ คิดว่ามันมีความพิเศษมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเราทำดีเพื่อพ่อของเรา เพื่อพ่อหลวงของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือว่าประเด็นปัญหาของโครงงานหนูเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเสพติด ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกหนูมากเลย เพราะว่าเป็นเพื่อนของเรานี่เองนะคะ ก็คิดว่าอยากจะช่วยเพื่อนให้ประคองไปด้วยกันเอ่อก็หนูเคยเห็นรุ่นพี่นะคะ ที่เขาจบจบอนาคตกับแค่บุหรี่มวนเดียว แค่นี้
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ากลัวเพื่อนตัวเองจะไปเป็นอย่างนั้นบ้างก็เลยอยากจะประคองประคับประคองเพื่อนไปด้วยกันค่ะ
แล้วสามสอที่ว่ามานี้มีสออะไรบ้างคะ
สามสอใช่ไหมคะ ก็มีสอสำนึกสอสมาธิค่ะ แล้วก็สอสว่างนะคะ
อืม
ผมขอเพิ่มสักสอหนึ่งนะครับ สอสวย
สออะไรคะ เออ <chuckles>
<laughs> นะครับ ก็เป็นการคุยสบายๆแหมสายไมค์ติดกับขาโต๊ะนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยถึง <coughs> เอาขอไปนะครับเป็นการคุยแบบสบายๆนะครับ สไตล์จิตอาสาอย่างนี้นะครับ ทั้งสองโครงงานมีเรื่องราวที่ถือว่าคล้ายคลึงกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นเรื่องของชู้สาว อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของยาเสพติด ซึ่งสองปัญหานี้มักจะเกิดในสถานศึกษานะครับ แล้วก็ในชุมชนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องแรกนี่ผมน่าสนใจในเรื่องของเรื่องของชู้สาวนะครับ เพราะว่าทุกโรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆนี่มักจะควงคู่กันเป็นแถว ใช่ไหม <laughs> ขอถามในเรื่องของแนวแนวแก้นะครับ วิธีการแก้ไขในเรื่องของชู้สาว คุณมีการปลุกจิตสำนึกในเรื่องนี้อย่างไรครับเชิญ
ครับขอบคุณครับอ่าสำหรับแนวทางการแก้ไขของทางโรงเรียนของเราที่ได้จัดทำขึ้นนะครับอ๋อก็อยากจะขอแนะนำนะครับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมคล้ายๆเป็นแบบว่ากิจกรรมอดเปรี้ยวไว้กินหวานอ่าใช่กิจกรรมนี้ครับคือเราจะนำจำพวกแบบวิทยากรที่เป็นหมอเป็นครูแบบจากโครงการต่างๆนะครับคือเข้ามาให้ให้แบบความรู้ความรู้ให้กับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงของเราที่เราได้คัดมานะครับแล้วก็ให้พูดกับเขาให้เขาได้ฟังให้รู้ครับว่าว่าพวกเขาเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาด้านตามมาหลายๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นด้านไหนครับเช่นด้านการเรียนครับอาจจะทำให้การเรียนของเขาลดลงถึงเขามีแฟนนะครับแต่ถ้าหากเขาว่าเขาแบ่งเวลาให้ถูกต้องเขาก็สามารถมีแฟนได้แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะใช้เวลาว่างเนี่ยให้กับคู่รักของตัวเองมากเกินไปประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม อืม ครับ ก็คือว่าไม่ได้ห้ามให้คบกัน แต่ว่าให้คบอย่างถูกวิธี
ใช่ใช่ไม่ได้ห้ามให้คบกันใช่ให้
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วโครงงานของสามสอนี่ล่ะคะ มีวิธีการดำเนินงานยังไงคะ
อ่าก็อย่างที่บอกว่าสามสอแล้วใช่ไหมคะพวกเราก็จะดำเนินการเป็นกระบวนการนะคะกระบวนการสามสอนั่นเองค่ะสอแรกนะคะสอสำนึกก็พูดอยู่แล้วว่าสำนึกเป็นการปลูกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยมให้เขาตื่นตัวแล้วก็รู้โทษรู้ภัยเกี่ยวกับสิ่งเสพติดก็มีการเดินรณรงค์กันนั่นเองนะคะแล้วก็สอที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสอสมาธิก็เกี่ยวกับเอ่อทำจิตใจให้เข้มแข็งสร้างภูมิคุ้มกันทำสามารถทำความดีได้ผ่านอุปสรรคไปได้นะคะก็จะมีเกี่ยวกับ
ค่ะ
เข้าค่ายค่ะรณรงค์ป้องกันยาเสพติดนะคะแล้วก็ยังมีสอสุดท้ายคือสอสว่างอ่าชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสว่างนี่ก็แปลว่าเขาพบทางสว่างแล้วในอันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับพัฒนาทักษะชีวิตค่ะและเครือข่ายสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะก็จะมีเป็นเปิดเป็นคลินิกคุณธรรมเพื่อนใจค่ะเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมมาขอคำปรึกษาปัญหาจากคุณหมอในคลินิกได้และคุณหมอในคลินิกนี้ก็ไม่ใช่ใครเลยนะคะนั่นคือพวกเรานี่เองแปลงร่างเป็นคุณหมอเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าวัยรุ่น
ค่ะ
เพื่อนคือสิ่งสำคัญเวลามีปัญหา ไม่กล้าปรึกษากับผู้ใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์แต่เพื่อนเนี่ยเขาจะเปิดอกได้เต็มที่เลยเราก็เลยคิดที่จะตั้ง
ใช่ค่ะ
คลินิกนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมเพราะว่าในสมัยนี้นะคะก็เพื่อนจะรู้รู้จักเพื่อนดีกว่าพ่อแม่อย่างนี้นะคะ
อา
แล้วในการทำงานเนี้ยมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างนะคะ
ใช่ครับ
ดูท่าทางน่าจะมีเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะในเรื่องแรกเลยนะคะอุปสรรคปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของแบบกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่ผู้ชายค่ะชอบมาก่อกวนเราเวลาทำงาน
อ่า อ่าใช่สาวๆสวย
จะไม่เป็นสมาธิและแล้วแบบก็ลืมไปเลยว่าเราจะทำอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เลยแก้ปัญหาว่าของเรามีกองทุนอยู่ใช่ไหมคะเป็นกองทุนหารายได้เพื่อเพื่อนนะคะก็ทำเกี่ยวกับไปเก็บขวดขายอย่างนี้แต่ว่ากลุ่มแกนนำเนี่ยไม่ได้ทำเองนะคะให้เพื่อนๆกลุ่มเสี่ยงเนี้ยมารับผิดชอบงานตรงนี้เพื่อที่เขาจะได้เห็นคุณค่าและเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะแล้วก็จะได้ไม่มาก่อกวนเราด้วยอีกอย่างหนึ่ง <laughs> นะคะเนี่ยแหละค่ะ
ๆเป็นการตัดปัญหา ใช่
ครับผมแล้วแล้วพูดถึงในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของชู้สาวนะครับเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป้าหมายหลักก็คือคู่หนุ่มสาวนะครับคุณแน่นอนเลยว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยมักจะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมอะนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี้มักจะปิดกั้นตัวเองถูกไหมครับเพราะเพราะว่าแต่ละคนนี้มักจะปิดกั้นตัวเองนะครับเออไม่ยอมเข้าโครงการว่าเออเราดีอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าคุณมีวิธีชักจูงเพื่อนๆเข้าร่วมโครงการอย่างไร
อ๋อวิธีการชักจูงเพื่อนๆอ่า
อาครับผม
ชักจูงเพื่อนๆให้กับให้เข้ากับโครงงานของเรานะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ก็อย่างแรกคือเลยคืออย่างเช่นว่าอย่างเช่นเราจัดกิจกรรมอบรมอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
อืม
อ่าตอนแรกตอนแรกนะครับตอนแรกที่เราเริ่มทำโครงการเนี้ยแบบว่าเราคือขอให้คุณครู checklist รายการมาแบบว่าเออนักเรียนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเสี่ยงอยากจะขอให้เขาเนี่ยเข้ามารับการอบรมกับพวกเรานิดนึงแต่พวกเขาก็แบบว่าเฮ้ยไม่ยอมเราไม่ยอมเราเราดีแล้วเนี่ยก็เคยมีเป็นเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับผม
แต่หลังจากที่เราแบบว่าเฮ้ยแบบเราก็ต้องมีคล้ายๆเป็นแบบหน้าม้าไงใช่ป่ะอ่ามีมีแบบมีขอขอความร่วมมือเนี่ยจากเพื่อนๆอ่ะ
อาใช่ครับ อ๋อ
จากเพื่อนจากเพื่อนๆกลุ่มเสี่ยงที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม
คือเขาก็ยอมมากับมากับเราครับแบบว่าเราก็ไปชักชักชวนเพื่อนๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเขาก็ยอมครับ
อ๋อ อ่า คล้ายๆกับระบบอ่าระบบน้ำดีปนน้ำเสียไหมแบบว่าอ่าแกนนำเราดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ ยังไงยังไงครับ ครับครับ
อ่าเป็นหน้าม้าเราดีอยู่แล้วหน้าม้าที่เรานำมานั้นดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
อ่า อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับหน้าม้านี่คือพวกที่ไม่ดีเหมือนกันครับมีทั้งดีและไม่ดีด้วย
อ๋อ
ใช่บางบางกลุ่มเขาก็ยอมครับคือเขาไปชักจูงเพื่อนๆมาไงครับใช่
อืมตรงนี้เป็นปัญหาที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
แล้วแล้วเอ่อขอขอเรียนถามนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของงบประมาณสนับสนุนจ้างวิทยากรอะเอ่อคุณคุณได้งบประมาณมาจากตรงไหน
อ๋อการใช้งบประมาณคือโรงเรียนของเรานะครับเป็นโรงเรียนของประจำอำเภออ่าใช่แล้วเราก็จะมีแบบว่าโครงงานเครือข่ายในโครงงานของเราด้วยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับในโครงงานของเราคือคล้ายๆว่าอ่าแบบในโรงเรียนของเราก็จะมีการจัดตั้งโครงงานขึ้นมาอย่างเช่นผมยกตัวอย่างหนึ่งโครงงานคือโครงงานข้าวเกรียบเม็ดขนุน
อ๋อ ครับผม
อ่าโครงงานการแปรรูปอาหารจากเม็ดขนุน
อ๋อ
ใช่ก็จัดตรงฮแปดนู่น
ครับผม
ครับมาด้วยก็คือเป็นคือคือเราจะทำเม็ดขนุนเนี่ยนำมาแปรรูปอ่าแล้วก็นำไปขายขายขายภายในโรงเรียนบ้างภายนอกโรงเรียนบ้าง
อืม ครับผม
แล้วเราก็จะนำงบประมาณส่วนนั้นนะครับเข้ามาบริหาร
อ๋อ
ใช่กับโครงงานของเรา
เป็น เป็นการหางบประมาณด้วยลำแข้งของตัวเอง
ใช่และมีและก็ยังมีอีกหลายๆโครงงานด้วยครับที่เข้ามาช่วยโครงงานของเราเป็นงบสนับสนุนด้วยครับ
อา เอาล่ะเมื่อสักครู่ทีมงานนะครับเขาก็ชูป้ายแล้วว่าใกล้จะหมดเวลานะครับก็ต้อง อ่าอีกอีกคำถามหนึ่งสำหรับ อ่าของของโรงเรียนนี้นะครับว่า คุณมีแรงที่จะชักจูงเพื่อนยังไงมาร่วมกิจกรรม นะ
จูงใช่ไหมคะก็ในฐานะที่เราเป็นแบบวัยรุ่นวัยเดียวกันเราก็อาจจะพูดคุยด้วยกันได้ว่า
ค่ะ
มาไหมแล้วอีกอย่างคือหนู น้องๆเงี้ยเขาจะติดหนูมากเลยแบบพี่หมูไปไหนก็แบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอ่ออย่างหน้าเสาธงก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถชักจูงมาได้แล้วก็อีกอย่างคือการสร้างกระแสนิยม